สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรภรณ์ ขัดธินนท์ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 รหัส 6612419 062 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ โดยวันนี้ดิฉันจะมาอัดคลิปการสอนในรายวิชาของวิชาศิลปะการถ่ายทอดนะคะ โดยจะนำมาบูรณาการเข้ากับสาขาวิชาที่ตัวเองเรียนนะคะ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษค่ะ โดยเรื่องที่เราจะมาสอนกันนะคะก็คือเรื่องอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ โดยเราก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างเช่นเวลาเราป่วย เราก็สามารถลาอาจารย์ที่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าอาจารย์สาขาวิชาภาษาอังกฤษได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อาการป่วยต่างๆในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ illness หรือว่า sick นะคะ มีความหมายเดียวกัน แต่ว่า illness จะเป็นอาการป่วยที่แบบร้ายแรงกว่า ส่วน sick คืออาการป่วยธรรมดาทั่วไปนะคะ ต่อไปนะคะ อาการแรกก็คือ cold cold นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็หนาวนะคะ cold ก็คืออาการไข้หวัดค่ะ อาการต่อไปเลยนะคะ อาการต่อไปก็คือ cough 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 ก็คืออาการไอนะคะ พอเราเป็นหวัดเราก็ต้องมีอาการไอตามมานะคะ นั่นก็คือ cough ค่ะ ไอค่ะ ต่อไปนะคะ sore throat sore throat sore throat ก็คือเจ็บคอนะคะ อาการพวกนี้มักจะมาด้วยกันนะคะ sore throat เจ็บคอค่ะ อาการต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือ headache headache ค่ะ แปลว่าปวดหัวนะคะ อาการนี้ก็มักจะมาด้วยกันกับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็มักจะปวดหัวเหมือนกันนะคะ headache อาการต่อไปเลยนะคะ ต่อไปก็คือ stomach ache ค่ะ stomach ache คือปวดท้องนะคะ ผู้หญิงมักจะเป็นบ่อยนะคะ อาการนี้ ไอ้คำว่า ache ache อะไรพวกนี้นะคะ มักจะต่อท้ายอาการ แล้วก็มันก็จะเป็นอาการป่วยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือ toothache toothache ฟันโตๆแบบนี้คงจะรู้นะคะว่าคืออะไร toothache คือปวดฟันค่ะ อาการปวดฟัน ต่อไปเลยนะคะ rash ค่ะ rash rash คืออาการผื่นนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่างนี้หลายๆคนก็จะเป็นผื่นเหมือนกันนะคะ rash ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปก็คือ runny nose runny เนี่ยคล้ายๆกับ rainy นะคะ ที่แปลว่าฝนตก ก็เหมือนกันนะคะ น้ำมูกไหล runny nose ค่ะ แปลว่าน้ำมูกไหลเลยนะคะ คำต่อไปเลยค่ะ คำต่อไปคือ broken arm หรือว่า broken leg นะคะ broken เนี่ยแปลว่าหักแตกหักนะคะ พอมาอยู่กับ arm หรือว่า leg เนี่ยก็จะแปลว่าแขนหักขาหักนั่นเองค่ะ broken ค่ะ broken arm, broken leg ค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ diarrhea นะคะ แปลว่าท้องเสียค่ะ โดยเฉพาะดิฉันนะคะ ชอบกินมะม่วงร้านลุงร้านป้ามากค่ะ ก็ diarrhea อยู่บ่อยๆนะคะ แปลว่าท้องเสียค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ คำต่อไปหมดแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นคำถามท้ายบทเรียนนะคะ โดย รูปแรก ให้ทายว่าคืออะไรเอ่ย ตอบได้กันไหมคะ โดยรูปแรกเนี่ยก็คือ Cold ค่ะ ซึ่งแปลว่า เป็นไข้นะคะ เป็นไข้ค่ะ cold คำต่อไปนะคะ นี่ค่ะ มันคืออะไรนะ ปวดหัวใช่ไหมคะ ปวดหัวภาษาอังกฤษคือ headache ค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ รูปฟันแบบนี้คืออะไรนะ รูปฟันแบบนี้ก็คือ toothache ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ผู้ชายเจ็บคอ เจ็บคอภาษาอังกฤษคือ sore throat ค่ะ อังกฤษก็คือ cough ค่ะ cough cough คำต่อไปเลยนะคะ ผู้หญิงเจ็บแขนก็คือ broken arm ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอยากจะลาคุณครูใช่ไหมคะ ได้ตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ I am not feeling well today. I would like to take sick leave today. Sick leave นะคะ Sick leave แปลว่าลาป่วยค่ะ แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ Thank you. ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ